นั่นอะไรอ่ะ ปีสกอต อยู่นี่เอง เจ็ตฉันเจอปีแล้วนะ
เยี่ยมเลยรีบขึ้นมา รับทราบ
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ อ่ะ เฮ้ย เจ็ตฉันติดฉันติด
มิราเจอปัญหาแล้วขาเธอติดอยู่กับสาหร่ายแต่ไม่ต้องห่วงฉันมีวิธีช่วยเธอแน่
ยังไง
สมอเรือนั่น มิราฉันจะหย่อนสมอลงไปใต้ทะเลสาบจับไว้ฉันจะดึงเธอขึ้นมา รับทราบ โอ้ ดึงได้เลยได้เลย ฉันยังติดอยู่เลย ดึงแรงกว่านี้
เจ็ตสปีด
โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้ ดูนั่นสิ
ว้าว ลาลา เพื่อนใหม่ฉันเอง ขอบใจ เนสซี่
ว้าว อัลลัมปีกของนายยังใช้ได้ไหม
มาดูกัน มันใช้ได้
เย้
ขอบใจเธอมากที่ช่วยเอาปีฉันขึ้นมาแล้วก็ช่วยให้ฉันเจอเนสซี่ด้วย ฉันต้องขอบใจเธอที่ทำให้ฉันได้ผจญภัยใต้น้ำ
เรากลับกันเถอะ ซุปเปอร์วิง ส่งของเรียบร้อยแล้ว
MCN Global MV Group
มาร่วมผจญภัยในโลกไดโนเสาร์กับหมูน้อยจอมป่วนและเพื่อนซี้จีจีวูดดี้ในจีจีบอนขบวนการหนูพิทักษ์โลก รับชมย้อนหลังได้อย่างจุใจทาง YouTube GG Bond Thailand Official มีภาคไทยให้รับชมทุกตอน กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ GG กันด้วยนะ จบไปแล้วกับกิจกรรมบูมเมอแรง X โยโย่แลนด์มหัศจรรย์โลกการ์ตูน ที่ช่องบูมเมอแรง 89 ได้พาเหล่าตัวการ์ตูนขวัญใจน้องๆ นำทีมโดย GG Bond โลโบแคโพลีซูเปอร์วิงส์และดราก้อนการเดียน ทีมมังกรผู้พิทักษ์โลก ไปบุกถึงที่โยโย่แลนด์ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์และไฮไลท์สำคัญที่ใครๆก็ต้องตื่นเต้นกับการประกวดบูมเมอแรง cover dance ที่น้องๆ มาร่วมแข่งขันกันมากมาย โชว์ลีลาเต้นสุดเก๋ตามจังหวะเพลงจากการ์ตูนบูมเมอแรง และโชว์สเต็ปสุดมัน ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า 20,000 บาท ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะทุกท่าน และขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานครั้งนี้ ทำให้งานมหัศจรรย์โลกการ์ตูน เป็นเทศกาลความสนุกที่น่าประทับใจ ไปดูกิจกรรมภายในงานกันเลย
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยฮะ
ติดตามกิจกรรมดีๆ และความสนุกจากโลกการ์ตูนได้ที่บูมเมอแรง 89 ตลอด 24 ชั่วโมง และเตรียมพบกับกิจกรรมสุดพิเศษอื่นๆ อีกมากมายในเร็วนี้ ทางเพจ Facebook บูมเมอแรงไทยแลนด์ สำหรับใครที่พลาดงานนี้ไป อย่าเสียใจไป แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งต่อไป แล้วเจอกันนะ รายการต่อไป Hello จาดู
อะจ๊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 ะอะจ๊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 ะอะจ๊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 ะดูจ๊ะดู อะจ๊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 ะอะจ๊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 ะอะจ๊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 ะดูจ๊ะดู จ๊ะดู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  อะจ๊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 ะอะจ๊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 ะอะจ๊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 ะดูจ๊ะดู อะจ๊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 ะอะจ๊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 ะดูจ๊ะดูจ๊ะดู จ๊ะดู
นักเรียนจ๊ะ คนนี้คือจางซองฮุนที่จะมาเรียนกับเราตั้งแต่วันนี้ เราต้องช่วยซองฮุนนะ เพื่อนจะได้ปรับตัวได้เร็วๆ
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ตรงไหนว่างเอ่ย อ๋อจริงสิ ที่ข้างจาดูว่างใช่ไหม
อ่ะ
ไปนั่งตรงที่ว่างเลยนะ วันนี้ยังไม่มีหนังสือก็ดูกับจา